สวัสดีครับวันนี้วันที่ 9 สิงหา 21นะฮะเวลา สองทุ่ม 45 นาทีนะครับประมาณวันนี้จะมาดู 2 ตัวนะครับ บรูค กับ 7 Up เมื่อวันไหนวันเสาร์นะ ผมได้อัดคลิปก็บอกเกี่ยวกับบรูคมันน่าสนใจ คือวันนี้มันก็กระโดดขึ้นมา volume มันก็ดีนะ แต่เราก็ยัง มันก็โอเคมันดูดีแหละนะถ้ามันดูรายสัปดาห์มันก็ถือว่า โอเคเลย แต่ถ้าดูนะครับตรงนี้ มันผ่านตรงนี้ได้จะถือว่าเยี่ยมมากน่าจะเป็นจุดที่เราซื้อตามอีกไม้หนึ่ง มาเท่าไหร่78 ตังค์ต้องมาเพราะ volume นะครับวันนี้ volume ก็ดีนะ คือ คราวนี้ถ้ามันผ่านไปได้เราก็จะมองเป้าใหญ่ก็เนี่ยบาท4ตังค์บาท3ตังค์คราวนี้ถ้ามันทะลุไปได้ก็โอ้เยี่ยมคราวนี้เรามาดูราย มันดีครับ มันเคยสูงสุดแค่นี้เหรอ บาท15ตังค์อ่ะ โอ้นี้ เข้ามา ตลาดมันแค่นี้เหรอครับเนี่ย ผมไม่เคย ผมก็เพิ่งมาเล่นเนี่ยบรูค บาท15ตังค์โอ้ยงี้ถ้าอย่างนี้นะครับนี่คือรายเดือนนะ ที่ต่างนะ ถ้ามันขึ้นไปได้ทะลุ บาท15ตังค์เนี่ย คุณอาจจะเห็น7 Up ตัวใหม่ อันนี้คือเพียวเทคนิคนะ อันนี้ก็ไม่รู้มาก่อนว่ามันคือผมนึกว่านินทามันอยู่ที่10 บาทพอทำไฮผมไม่รู้นะมันเพิ่มทุนอะไรมั่งอันนี้เป็นสายเทคนิคไม่ต้องสนใจมัน ก็แค่รู้ไว้อย่างบ้านปูผมก็มีอยู่ผมยังจำไม่ได้เลยมันเพิ่มทุนเมื่อไหร่ เมื่อเช้าก็โดนทุบ <laughs> มันยังไม่ได้ขายไปโดนเละไม่เป็นไรช่างมัน เมื่อเช้ากราฟบ้านปูดูดีนะอันนี้ดูนี้ต่อ อันนี้พูดถึงเนี่ย ถ้าทางเทคนิคเพียวๆนะครับถ้า มันเกินบาท15โอ้มันไม่ไกลเลยนะเนี่ย มันจะวิ่งแบบ อุดับตับไม่ครับ คุณอาจจะเห็น อะไรเขาเรียกอะไร selling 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 อะไรเงี้ย ขอให้มันผ่านเถอะ เราต้องทนไปกับมัน แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงก็ไม่อย่าเพิ่งไปฝันเราก็ดูไปตามระบบ นี่ถ้าดูรายสัปดาห์ก็โอเคนะที่บอกว่า78 78นะมาเนี่ยครับตอนนี้ต้นทุนเราก็ถ้าเราซื้อตรงนี้มันก็เราก็ยังแพงกว่าเขาหน่อยหนึ่งคุณเฉลี่ยที่เขาซื้อก็อยู่ที่70ก็ช่างมันแต่ที่เราก็มาดูรายวันครับ รายวันเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะกำลังจะเป็น จุดเขาเรียกอะไร ก็คือตอนนี้มันก็โอกาสที่มันจะขึ้นมันก็เยอะกว่าลงแล้วแหละมันอาจจะเป็น65 35หรือ60 40อะไรเงี้ยขึ้น60ลง40ใช่ชัวร์นะครับ78ตอนนี้73อีก5ตังค์ ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้มันจะวิ่งเลยตรงนี้ก็เป็นแนวต้านเล็กๆเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมัน86ตังค์ผมว่าไม่เท่าไหร่ สำหรับผมนะ อันนี้อยู่ ถ้าใครยังไม่มีก็ ถ้าใครมีแล้วก็ปล่อยมันเพียงผมไม่ได้บอกให้ซื้อนะผมก็เอาตัวผมแล้วกันถ้าผมก็มีอยู่แล้ว ผมก็ยังไม่ทำอะไรจนกว่าจะทะลุ88มาพอโมลุ่มนะตรงนี้ต้องแท่งใหญ่นะครับ เราก็จะเล่นตามนี่ถ้าเรามาดู ย่อยเข้ามาอีก อันเนี้ยมัน120อ่ะมันเหมือนมันก็จะพักฐาน มัน ก็ดูดีนะแต่มันก็ คือ120มันเหมือนมันขึ้นมาแล้วกำลังจะพัก อะไรยังไงพักเพื่อไปต่อก็คงมันคง ไม่กระชากทีเดียวนะผมว่านะ อันนี้ก็ถ้ามาดู130จริงๆ30อย่าไปเล่นเลยเล่นหุ้นผมว่า ไปดู5นาที30นาทีไม่รู้จะดูไปทำไม เอาแค่ดูวันอย่างนี้120ก็พอแล้วแหละ30ก็เนี่ย ก็เหมือนดูดีนะมันก็คลอเคลียร์ตรงนี้มานานแล้วเหมือนสะสมพลังมาก้อนเนี่ยก้อนที่เห็นเนี่ย สะสมมากี่วันแล้ว หลายวันละ 3-4 วันแล้ว ก็กระชากก็เปล่าไม่รู้นะพวกนี้หุ้นพวกนี้นะมัน ผมยังไม่รู้เลยบรูคมันกำไรเท่าไหร่ขาดทุนหรืออะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะกำไรนะ ก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็ระวังไว้นะครับหุ้นพวกนี้จำไว้อย่างเวลา เขาทุบอ่ะเขาไม่สนใจเลยงั้นนะถ้าเขาจะ ทิ้งหรือถ้าเขาจะลาก เขาก็ ไม่แคร์อะไรแต่เขาก็มีแผนของเขาว่าผมเชื่อเลยว่า คนที่จะทำหุ้นไม่ได้ทำด้วยคน5คน10คนหรอกผมว่าทีมเขาอย่างเซเว่นอัพมั่นใจเลยว่า เยอะมาก คนธรรมดาคีย์ไม่ได้หรอกครับคีย์อย่างนั้นออเดอร์มันต้องเป็น marketing กี่คนน่ะ แล้วก็ต้องจ้างกี่สำนักอะไรเงี้ยมาจากที่เดียวกันก็โดนจับได้ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็ work from home เนี่ยนะผมว่าไม่รู้ marketing คือ work from home นะ คือเราไปลองไปดูผู้ถือหุ้นใหญ่ของบรูคเนี่ยโอ้โห เขามีชื่อนะก็เป็นนักดีลระดับประเทศนะครับคือ ก็ผมว่า ถ้าเขาจะทุบจะลากอะไรเงี้ยมัน ก็จะเสียชื่อเขานะถ้าจะไม่รู้เขานะอันนี้ แต่ชื่อเขาก็เป็นตัวดีลอะที่ประสานทำ รวมกิจการอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็ถือว่ามีชื่อเสียงในตำนานเลยแหละก็อันนี้ไม่เป็นไรเราสายเทคนิคเราไม่ต้องมาสนใจงั้นนี่จะบอกว่าถ้ามันเกิน เกิน78ผมแนะนำนะว่าเป็นผมผมจะซื้ออีกไม้หนึ่ง อันนี้ยังไม่เกินถ้าทะลุนะ บาท15บาทเนี่ย3ตังค์ก็ไอ้ซื้ออีกไม้หนึ่ง แล้วก็ บาท15นี่ผมจะถือยาวเลย ร้อนไปถึงคนนั้นก่อนแล้วกันจะมีคนชอบถามว่า ทำไมเราไม่ซื้อของถูก ทำไมเรามาซื้อแพงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยผมขยายให้ดูนะครับตอนเนี้ยนะ ทำไมเราไม่ซื้อตอนนี้โอเคแค่ถ้าคุณไม่มีคุณก็ซื้อได้แต่ผมมีไปแล้วผมมีทุนต่ำกว่านี้ผมก้อนนี้อย่างเงี้ยขึ้นมาได้แต่ตรงแถวเนี้ย จะผมจะซื้อทำไมอ่ะแล้วหุ้นมันก็ไม่ใช่หุ้นดีนึกออกไหมครับไม่ใช่ปตท.อย่างเงี้ย ซื้อเข้าไปดิยังไงมันก็ไม่เจ๊ง นึกออกไหมครับ คือตรงนี้ก็ซื้อได้แต่คนไม่มีซื้อไม้แรกแล้วถ้ามันกระโดดขึ้นไปเราก็ต้องมาดูพวก indicator RSI มันตันยังดูอะไรเงี้ย ว่าถ้ามันโอเคอยู่ เราก็ปล่อยมันเล็ดมันรันไปแล้วก็ไปถึงตรงนี้อาจจะต้องขายทีนึงบาท3ตังค์ แล้วมันยังไงมันก็ต้องหุ้นมันไม่มีหรอกครับที่วิ่งขึ้นตลอดอ่ะมันก็แบบ มีเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวมั้ง KTS มั้งที่เห็น เดลต้ายังมีพักบ้าง โอเคก็ระวังไว้นะครับตอนนี้ดูดีนะถือว่าดูดีเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดู4ชั่วโมงก็ได้จริงๆถ้าจะเล่นสั้นๆก็4ชั่วโมงอ่ะไม่ต้องดูวันก็ได้นะครับดูตัวเพียวๆเลย4ชั่วโมงเนี่ยฮะ4ชั่วโมงนี่สวยกิ๊กเลยครับ สวยมากต้นทุนก็อยู่ตรงนี้เอง70ตังค์นะ นี่ไปดูตัวอื่นแล้วกันไปดู 7 Up 7 Up มาดูรายสัปดาห์ เดี๋ยวดูลงวอลลุ่มเลยครับว่า ขนจะหุ้นอย่างไหนมาขายก็ไม่รู้ ดูเลยครับที่แล้วเนี่ยมันเกิดโนโดจิใช่ป่ะ ถือว่าเยี่ยมเลยนะ แต่ ผมก็ยัง อย่างเมื่อครั้งที่แล้วที่บอกนะ2คลิปก่อนมันจำไม่ได้ว่าต้นทุนก็อยู่ที่เนี่ย ในรายวันอยู่ที่96ตังบาทเนี่ยวันนี้มันลงมาเป๊ะ มันก็เด้งแต่อันนี้มันไม่เกี่ยวนะมันแค่ ใช้หรือไฟโบเนชีก็ได้ลากไปแล้วลากไปแล้วอันนี้ไม่ต้องลากแล้วกัน เนี่ย volume มันติดตรงที่ volume มันเยอะ ตอนนี้มันจะแกงแสดงว่านี้จับกลับตัวหรือยังมันก็ต้องดูแท่งถัดไปแท่งพรุ่งนี้ แต่คือผมไม่ได้แม่นแท่งเทียนนะ อย่างนี้มันก็ทุกคนก็คงดูออกแล้วว่า มันก็จะแสดงว่าหรือมันอาจจะขึ้นแท่งพรุ่งนี้ดูดีแล้วอีกแท่งนึงตกก็ได้ คราวนี้มาดูรายวันก็ยังมันก็ไม่ถือว่าแย่นะดูดิ RSI มันต่ำนะอันนี้มันเพิ่งอันนี้ก็คือเป็นแบบโอกาสลงมันก็มากกว่าขึ้นตอนนี้อาจจะ65% ลงมากกว่าขึ้น35คราวนี้เราจะซื้อเราต้องมาดู2ชั่วโมงอะผมใช้2ชั่วโมง นี่2ชั่วโมงนะครับอันนี้ไม่ต้องดูนะ volume profile เนี่ยมันไม่ต้องสนใจมันถ้า พวกต่ำกว่าวันเนี่ยเราไม่ต้องใช้ เนี่ยสังเกตไหมครับมันเกิดอะไรขึ้น เกิด convergence แล้วนะฮะเกิดแล้วนะครับ เกิดแล้ว ถ้าพรุ่งนี้ขึ้น ก็อาจจะไปขึ้นไปปิดแก๊ปตรงนี้63 80ก็อยู่ในแถวเนี้ย ถ้าเป็นไปได้นะ 30% เท่าไหร่ โอ้ต้องขึ้น ceiling เลยนะเนี่ย อันนี้ก็ยังไปฝันมาแต่ถ้าดู30นาทีนะครับลองย่อมาดู เห็นไหม30นาทีก็เกิดละเกิด divergence อีกละ ไอ้ convergence อีกไงเกิดอีกแล้วเนี่ยมันขัดแย้งกันมันเหมือนว่ามันจะพร้อมจะกลับตัวทุกเมื่อแต่มันพร้อมจะกลับนะไม่ผมไม่ได้บอกว่าจะกลับพรุ่งนี้นะคือในอาทิตย์เนี่ยเล่นได้อยู่แล้วยังไงก็ต้องมีจุดซื้ออยู่แล้วในอาทิตย์นี้นะ มาดู4ชั่วโมง โอ้ย4ชั่วโมงนี่แย่ เกิด convergence เล็กๆ4ชั่วโมงนี่ไม่ค่อย เคลียร์เท่าไหร่เนี่ยนี่มันยังค้ำอยู่ ถ้าจะซื้อเราใช้120ถ้าจะซื้อนะ พรุ่งนี้มันจะต้อง คืออย่างนี้ถ้าพรุ่งนี้นะถ้าขึ้นไปเลยนะ มันไม่ชัวร์แต่ถ้าให้มันลงมาใหม่ มันอยู่ที่ต่ำเนี่ย96ตังค์แล้วมันเกิดไอเนี่ยมันไม่ลงนะ อันนั้นนะ3ครั้งนะนี่ค่อนข้างจะชัวร์มันค่อนข้างจะมั่นใจแล้วเกิน50แล้วว่ามันน่าจะจบน่าจะเด้งได้แล้วแหละ แต่ก็ต้องดูหน้างานอีกที ถ้าจะซื้อก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าต้นทุนเนี่ยเราก็อยู่แถวๆเขาเนี่ยก็ถ้าจะเล่นชอบเสี่ยงชอบเสี่ยงชอบอะไรก็ซื้อได้ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรอันนี้มาดูอย่างอันหนึ่งมาดูผมจะดูรายมันนะ ไม่เข้าเนี่ยรายมันเนี่ย มันทำ5 บาท 24.2สังเกตไหมครับ กองมาตั้งนานเนี่ยกี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย10 ปีที่ผ่านมา ต้นทุนก็อยู่ตรงนี้อ่ะ ไม่เกิน2 บาท สูงสุด2 บาทเฉลี่ยแต่ก้อนใหญ่ที่สุดอยู่ที่99 ตังค์บาทหนึ่ง คือถ้าเราจะมาแปลงความหมาย มันหมายความว่า ต้นทุนเขาอยู่ที่บาทหนึ่งทำไมเขาต้องทุบลงไปนึกออกไหมครับ เขาจะยอมขาดทุนนะ คือต่ำสุดของเขาอะก็34ตังค์35ตังค์จะเฉลี่ยนะฮะทั้งก้อนเนี่ย 70% ของทั้งหมดในรอบ10ปีที่ผ่านมาราคาที่เขาซื้อขายกัน มันไม่ได้บอกนะว่ารายใหญ่ซื้อหรือให้ขาย เราบอกว่าราคาที่คนส่วนใหญ่เขาซื้อหรือขายอยู่ตรงนี้ ตีว่าอยู่97ตังค์ตีว่าบาทหนึ่งแล้วตอนนี้ก็อยู่บาท16ตังค์ห่างกันแค่ 16% เป็นคุณจะ ทิ้งตรงนี้เหรอคือผมก็ยังมั่นใจว่า มันเขาไม่น่าทิ้งหรอกไอ้ที่ข่าวๆที่อะไร นู่นนี่อะไรเงี้ยเห็นมีคนส่งมาให้ดู ผมก็อย่าไปเชื่อมากแต่คอกันทุบแล้วก็ทุบจริงไงแต่คอเราไม่รู้หรอกใครมั่งที่ทำราคา ผมคงหลายกลุ่มนะ แล้วก็บอกมีคนถามว่า ผู้ถือหุ้นอันดับ2เขาขายไปแล้วไม่ถึง 5% ตอนนี้เขาก็สามารถขายได้ทุกราคาใช่ไหมโดยไม่ต้องรายงานอันนี้ ก็ตามหลักผมเป็นอย่างนั้นนะแต่ถึงผมก็คือแบบที่ผมเคยสังเกตมานะ ถึงก็ไม่ว่าจะถือเกิน 5% เขาถือเขาก็ไม่ต้องรายงานก็ได้ไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องขายวันนี้อีก3เดือนมารายงานว่าผมขายใช่ไหมผมไม่รู้เขามีกฎแบบนี้หรอนะถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมีไม่ต้องไปสนใจครับจะถือกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเขาทำอย่างนั้นได้ เช่นเขาขายไปอาทิตย์ที่แล้ว ก็อีก14วันมารายงานตายเดี๋ยวเรามารู้ทีหลังแล้วก็ตายแล้วอันนี้เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจจะขายไม่ขายมันเรื่องของเขา ก็คือเราก็ดูกราฟเพียวๆเนี่ยดูรายเดือนนะครับ เนี่ย ถ้าดูรายเดือนนะถ้าไม่ไอเดียตรงนี้ไม่ได้เอาอยู่นะผมว่ามันสวยกิ๊กเลยนะ นี่คือเพียวเทคนิคนะครับ ไม่ได้บอกว่าพื้นฐานมันดีกำไรเท่าไหร่อะไรไม่ต้องสนใจถ้ามันเอาอยู่50เนี่ย ขยาย เนี่ยรายเดือนมันก็คือมันตัวใหญ่สุด ของเป็น quarter เราต้องมาดูก่อนเลยเนี่ยมันเอาอยู่มันแปลว่าถ้ามันเด้งขึ้นไปเนี่ยผมว่า มันอาจจะกลับไปที่ high เดิมไม่ได้นะอันนี้คือ pure เลยแต่ถ้าไปดูรายสัปดาห์ ย่อลงมา รายสัปดาห์มันจบไปแล้วขาขึ้นค่อนข้างจะจบแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้มันเป็นขาลงแต่ถ้ารายเดือนมันยังเป็นอยู่ อันนี้มาดูรายวันทางขวามือก็เปลี่ยนไปเรื่อย เนี่ยขา รายวันเพิ่งเป็นขาลงเพิ่ง 2-3 วันก็แท่งเนี่ยก็3 วันที่ผ่านมาแค่นี้เอง นี่แต่รายเดือนมันยังค้ำอยู่เราก็รอดูกันไปตราบใดที่รายเดือนมันยังไม่เปลี่ยน เป็นแบบ ADX ID DI ลบมากกว่า DI บวกอันนี้ก็ไม่เป็นไรเรื่องพวกนี้ต้องทำใจไงอย่าไปคาดหวังกับมันได้ว่าเราจะได้กำไรเพราะ เราก็แค่ตามเข้าไปอะไรเงี้ย เวลาเราเสียเราก็ไม่ต้องไปโวยวายว่าเจ้าทุบ ผมถามเลย ถ้าคุณเป็นเจ้าคุณจะทุบไหมคุณก็ทุบทุกคนก็ทำอย่างนี้หมดแล้ว คือจะโทษเขาไม่ได้ เราก็อย่าให้เขาหลอกนะเราก็อย่าไปเล่นเยอะจำไว้เลยนะครับหุ้นพวกนี้เล่นแค่ พอประมาณ อย่าไปทุ่มแบบ 50% ของพอร์ตเงี้ย 10% 20 พอ คุณก็ฝึกตัวเองไป ครับลองดูอันนี้ ไปเห็นโผล่ E4L มีคนเพื่อนเคยถามมา หุ้นเนี่ยผมเคยเล่นนานมากมาแล้ว ตั้งแต่บาทหนึ่งเนี่ยจนไปถึง2 บาทมันก็จำไม่ได้หลายปีนะ มันไม่รู้ดิมันทำอะไรพุทธิศักดิ์นะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ดูจากกราฟเพียวๆเนี่ยโอ้มันเกิด2ยอดแล้วมัน ไม่ค่อยดีแล้วแต่มัน แต่ถ้ารายวันนี่มันจะเริ่มใหม่แล้วนะ โวลุ่มมันก็มา มันควรจะซื้อตั้งแต่ตรงนี้แล้วแหละ8 ตังค์แต่จริงๆหุ้นโหบอกให้นะครับกราฟพวกนี้ที่ใช้เนี่ยใช้หุ้นต่ำต่ำมากไม่ได้นะต่ำ50 ตังค์เนี่ยโห error เยอะมากเราไปดูครับสมัยก่อนที่เป็น เรียกอะไร U ตัว U ตัวเก่าอ่ะ U City อ่ะนั่นแหละที่3 ตังค์5 ตังค์มันแทบจะใช้ไม่ได้เลย ถ้าไปดูรายมัน โอ้สวยเลยนะ มันไม่ถือว่าแย่เลยต้นทุนก็อยู่ตรงนี้นี่เอง14 ตังค์ตอนนี้เท่าไหร่16 ตังค์โอ้เราเท่ากับเขาแต่บริษัทมีอนาคตหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วตรงเนี้ย ก็โอเคแต่อันนี้มันค่อนข้างจะ overbought แล้วยังนี่ เนี่ย แต่ RSI มันไม่จำเป็นนะถ้าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเทรนขาขึ้น strong trend ตัวนี้มันจะเท่าไหร่ก็ช่างมันนะ80 90มันก็ไปได้ต่อ ถ้าพูดถึงรายเดือนนี่สวยเลยนะ จะตี trend line ลงมาเนี่ยจบไปตั้งนานแล้วตั้งแต่เดือน18แล้วแต่ใครจะรอถึงนะ4 ตังค์มัน6 ตังค์ เราก็ไม่รู้อ่ะ ก็ จริงๆก็เล่นได้แต่เนี่ยเป็นผมนะอย่าไปเล่นเลย โอเคแค่นี้แล้วกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ